สวัสดีค่ะผู้ปกครองและสวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะในหรรษาปัญญาทิพย์ในหนังสือเรื่องตัวเด็กนะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กนะคะ วันนี้ครูยาจะมาพูดถึง ของใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น แปรงสีฟัน ไม่ว่าจะเป็น ไม้บล็อกของเล่นนะคะ ต่างๆ เราจะมาจัดอันดับกันนะคะ ครูยายกตัวอย่างของครูยาก่อนนะคะ เป็นลูกคิดซ้ายมือของเด็กๆนะคะ เป็นลูกคิดอันดับแรกหรืออันดับที่1กระดิ่งอันดับที่2กังหันอันดับที่3แจกันดอกไม้อันดับที่4หรืออันดับ สุดท้ายเด็กๆดูนะคะอ้าวครูยายก อันดับที่2คืออะไรคะเด็กๆค่ะเด็กเก่งมากมีเด็กตอบว่า อ้าว กระดิ่งอันดับที่2อันดับสุดท้ายครูยายก บัตรคำว่าอันดับสุดท้ายคืออะไรคะ แจกันเด็กแยกแยะถูกนะคะเก่งมากเลยอันดับที่3คืออะไรคะ กังหัน อันดับแรกหรืออันดับที่1คืออะไรคะ ลูกคิดนะคะเห็นไหมคะโอเค เด็กรู้แล้วนะคะ ต่อไปถ้าเด็กรู้แล้วรู้จักอันดับแล้วนะคะอันดับแรกอันดับที่2อันดับที่3อันดับสุดท้าย ในหนังสือของตัวเด็กนะคะในเรื่องของตัวเด็ก เรามาดูค่ะ เดี๋ยวนะคะ หน้าที่27อ้าว ภาพแรกนะคะเป็น อันดับแรกของเขาคือแปรงสีฟันที่2ก็คือ ไม้บล็อกที่3คือสี อันดับสุดท้ายคือที่วางรองเท้าใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะมาจัดโดยเอา มาเขียนให้ตรงกับรูปภาพนะคะยกตัวอย่างนะคะ ที่เล่นไม้บล็อกอยู่เด็กๆนั่งเป็นวงกลมเล่นเป็นกลุ่มเล่นไม้บล็อกอยู่คืออันดับที่2นะคะนี่คือการบ้านหน้าที่27นะคะ ต่อไป ครูยายจะมาพูดถึง เรื่องของหน้าที่28การเก็บอุปกรณ์ ทำความสะอาดงานศิลปะนะคะ เดี๋ยวนะคะครูยาขอ เคลียร์พื้นที่นิดนึงค่ะ อ้าวถ้าเด็กๆทำงานศิลปะเด็กๆต้องใช้สีใช่ไหมคะ ใช้พู่กันใช้จานสี อ้าว ลำดับที่หนึ่งเด็กจะทำอะไรก่อนคะถ้าเกิดเด็กจะ อ้าวเด็กก็ต้องเตรียมเทสีใส่จานใช่ไหมคะ อันดับที่สองก็คือต้อง ใช้สีนะคะคนคนคนสีให้เข้ากันไประบายสีใช่ไหมคะ อันดับที่สามเมื่อเราทำงานเสร็จแล้วเราก็ต้องเอาไปล้างนะคะล้างล้างล้างให้สะอาด อันดับสุดท้ายอันดับที่สี่ก็คือ เมื่อล้างสะอาดแล้วเด็กๆก็ต้องเช็ดอุปกรณ์ให้แห้งใช่ไหมคะ เก็บของไว้ให้ถูกที่เก็บดีๆอย่าวิ่งซุกซน มาช่วยกันเก็บทุกคน มาช่วยกันเก็บทุกคนหนูหนูอย่าสนช่วยกันคนดีช่วยกันช่วยกันคนดีเด็กๆคะอย่าลืมการบ้านนะคะที่ครูยาบอกไว้ว่าหน้าที่27กับหน้าที่28บายบายค่ะ